สวัสดีครับน้องๆ พบกับพี่โดมอีกแล้วนะครับ กับโจทย์คณิตวันละข้อนะครับ วันนี้ก็พี่ก็เอาโจทย์น่าสนใจมาให้ดูอีกแล้วนะครับ ก็วันนี้ก็สถานที่ข้างหลังอาจจะเปลี่ยนเนาะ เพราะว่านะครับพี่มาทำวิดีโอในห้องตัวเองนะครับ ก็เรามาดูกันเลยนะครับ วันนี้พี่เอาเก้าสามัญมาให้พวกเราดูเนาะนะครับ ปีล่าสุดเลยนะครับ เป็นเรื่องเกี่ยวกับพวกจำนวนเชิงซ้อน เรามาดูว่ามันจะยากจะง่ายยังไงนะครับ เราไปดูกันเลยเนาะ โอเคนะครับ เราไปอ่านโจทย์พร้อมกันเลย วิเคราะห์โจทย์พร้อมกันนะครับ เขาบอกว่าถ้าจำนวนเชิงซ้อนสามลบ i เป็นคำตอบหนึ่งของสมการตัวนี้นะครับ โดยที่ a กับ b เนี่ยเป็นจำนวนจริง จงหา a บวก b อ่านะครับ เรารู้คอนเซปต์แล้ว ถ้าเรารู้ a รู้ b เราได้จะได้คำตอบเลยถูกไหม ทีนี้นะครับ ข้อนี้มันมีความสำคัญอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือการที่เราจะหา a กับ b ได้เนี่ย เราต้องรู้สมบัติจำนวนเชิงซ้อนตัวนี้นะครับ เขาบอกว่าถ้าสมมติว่านะครับ ถ้า แซด หนึ่ง นะครับ เป็นคำตอบนะครับ เป็นคำตอบนะ ของพหุนาม พี เอ็กซ์ เท่ากับศูนย์นะครับ เราจะได้ว่านะครับ สังยุคของมันเนี่ยนะครับ จะเป็นคำตอบด้วย จะเป็นคำตอบไปด้วยอัตโนมัติเลย แสดงว่าถ้ารู้จำนวนเชิงซ้อนหนึ่งตัว เราจะรู้คำตอบอีกหนึ่งตัวนะครับ แถมมาทันทีนะครับ ทีนี้ต่อมาเราสังเกตว่าเฮ้ยมันเป็นสมการกำลังสอง มันจะมีกี่คำตอบครับ มีสองคำตอบ ถูกไหม สมการกำลังสองมีสองคำตอบ ดังนั้นตรงนี้มีหนึ่งคำตอบแล้ว สังยุคของมันก็คืออะไรครับสามบวก i ก็เป็นคำตอบอีกตัวหนึ่งก็ครบพอดีนะครับสองคำตอบพอดี ข้อนี้ก็เลยกลายเป็นข้อที่ง่ายไปเลย ถ้าเรารู้สมบัติตรงนี้เนาะอ่ะทีนี้ต่อมาที่เราต้องทราบก็คือกฎของวีดนะครับอ่ากฎของวีดกฎของวีดเขาบอกว่าถ้าเราเจอนะครับพหุนามกำลังสองในรูปนะครับ ax กำลังสองบวกกับ bx บวก c นะครับ เราจะได้ว่าผลบวกคำตอบนะครับ ผลบวกคำตอบนะ มันจะเท่ากับอะไรครับ ผลบวกคำตอบจะเท่ากับนะครับลบ b ส่วน a นะครับอ่าทีนี้ผลคูณคำตอบนะครับ ผลคูณคำตอบเนี่ยนะครับ มันจะเท่ากับนะครับ b เอ้ยไม่ใช่สินะครับ c ส่วน a นะครับ โอเค นี่คือผลคูณคำตอบ อ่า นี่คือกฎของวีดเนาะ เราจะเรียกว่าสูตรลัดก็ได้นะครับ แต่จริงๆมันมีพิสูจน์ที่มาอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเรารู้คำตอบแล้วนะครับ เราทราบแล้วว่าเฮ้ยสามลบ i นะครับ เป็นคำตอบ แล้วก็สามบวก i ก็เป็นคำตอบด้วยอ่านะครับ เพราะจากสมบัติตรงนี้นะครับ สังยุคมันจะเป็นคำตอบโดยอัตโนมัติเลยถูกไหม ดังนั้นข้อนี้นะครับ เราลองใช้สูตรกฎของวีดนะนะครับ เราเทียบนะ เราหยิบตรงนี้มานะครับ x กำลังสองบวก ax นะครับ บวก b ดังนั้นผลบวกคำตอบเท่าไหร่ครับ ผลบวกคำตอบก็คือนะครับ เอาสัมประสิทธิ์หน้า x กำลังหนึ่งนะครับ ติดลบนะ หารด้วยสัมประสิทธิ์หน้า x กำลังสองก็คือหนึ่งถูกไหม จะได้เท่ากับลบ a นะครับ ซึ่งผลบวกคำตอบก็คือเอาสองตัวเนี้ยมาบวกกัน ดังนั้นจะได้ว่าสามลบ i นะครับ บวกกับอะไรครับสามบวก i จะเท่ากับลบ a ถูกปะเพราะฉะนั้นแล้วจะได้เท่ากับนะครับหกเท่ากับลบ a นะครับ จะได้ a เท่ากับเท่าไหร่ครับลบหกนั่นเอง อ่า ทีนี้ไปดูข้อต่อมานะครับ ผลคูณคำตอบถูกไหมผลคูณคำตอบก็คือนะครับเฮ้ยเลื่อนลงมาดีกว่านะครับ ผลคูณคำตอบนะครับ ผลคูณคำตอบเนี่ยมันเท่ากับนะครับ ตัวที่ไม่มี x หารด้วยสัมประสิทธิ์หน้า x นะครับ ก็จะได้เท่าไหร่ครับ จะได้ b ส่วนด้วยหนึ่งนะครับ ผลคูณคำตอบก็คือเอาสองตัวนี้มาคูณกันนะครับสามบวก i เนาะเอามาคูณกันเลยนะครับ จะได้เท่ากับ b เพราะฉะนั้นคูณกันนะครับ ตรงนี้มันจะเป็นผลต่างกำลังสองพอดีเนาะก็คือหน้าลบหลังคูณกับหน้าบวกหลังนะครับ ผลลัพธ์จะได้เท่ากับหน้ากำลังสองลบกับหลังกำลังสองนะครับ เท่ากับ b เพราะเช่นนั้นแล้วนะครับ จะได้ว่า b เท่ากับเก้าลบกับนะครับ ทีนี้ i กำลังสองเนี่ย ถ้าใครจำเรื่องเชิงซ้อนได้ i กำลังสองคือลบหนึ่งถูกไหมอ่าเพราะฉะนั้นแล้วก็จะลบด้วยเลยครับ ลบหนึ่งก็คือจะได้เป็นสิบ ได้ b เป็นสิบเนาะ โอเค เพราะฉะนั้นได้ a ได้ b เสร็จปุ๊บนะครับ เราเอามาเป็นคำตอบตรงนี้เลยนะครับ a คือลบหกนะครับ บวกกับ b b ก็คือสิบนะครับ ลบหกบวกสิบก็เหลือสี่ เพราะฉะนั้นข้อนี้เราก็กาด้วยความมั่นใจนะครับ ไปกาคำตอบด้วยความมั่นใจได้เลยตอบสี่นะครับ เห็นไหมว่าข้อนี้ไม่ยากมากนะครับ ถ้าเรารู้สมบัติเนาะ โอเคนะนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องพยายามทวนพื้นฐานนะครับ เก็บพื้นฐานของพวกเรื่องพวกนี้ให้ดีๆ ถ้าจะทำเก้าสามัญนะ มันจะมีวิธีทำที่เร็วนะครับ พร้อมเป็น speed test นะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องเก็บสมบัติอะไรที่มันค่อนข้างละเอียดอ่อนให้ได้นะครับ โอเคเนาะสำหรับคลิปนี้ก็จบลงเรียบร้อยแล้วนะครับ ง่ายปะง่ายเนาะนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ถ้าเรามีอะไรข้องใจหรือมีคำถามเกี่ยวกับคณิตศาสตร์นะครับ ทักมาถามพี่หรืออยากปรึกษาอะไรก็ทักมา inbox เพจเลย โอเคเนาะนะครับสำหรับวันนี้พี่ต้องกล่าวคำว่า สวัสดีครับ บ๊ายบาย